เขาเป็นอะไรกัน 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 ใคร ใครเป็นอะไร
ขอเป็นลมแป๊บตลาดสุรานารีเขาจัดมหกรรมทุเรียนลูกสามโลห้าสิบเก้าบาทสามสี่ห้ามิถุนายนหกแปดตลาดสุรานารีตลาดใหญ่ใจกลางเมืองโคราชเขาทำถึงอีกแล้วกับกิจกรรมทุเรียนลูกละห้าสิบเก้าบาทขนาด สามถึงสี่ โลเชียวนะปีนี้เริ่มต้นวันที่สามมิถุนายนที่ร้านเจอีทพารวยเลยจ้าเจอีทเฮียแบงเจควีนแกคนใจใหญ่ร่วมกิจกรรมหนึ่งตันเชียวละแล้วก็ยังมีนาทีทองด้วยนะจ๊ะใครเดินจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าอยู่ในตลาดสดสุรานารีแล้วก็ลุ้นรับทุเรียนไปกินฟรีๆเลยร้อยท่านจะอยู่ส่วนไหนของตลาดก็มีสิทธิ์นะจ๊ะแล้วทุเรียนร้านเจอีทนะใครๆก็รู้ว่ารับประกันเนื้อรับประกันความอร่อยแล้ววันที่สามมิถุนายนนี่วันเกิดเจอีทด้วยนะแจกทุเรียนอีกสองร้อยลูกมาร่วมเล่นเกมกับเจอีทได้เด้อจ้าปากมันตุ้ยเลยฉันส่วนใครมาไม่ทันก็มาวันที่สี่มิถุนาหกแปดเลยค่ะกับร้านทุเรียนแอดนิดเฮียก็เจร้านแอดนิดมคนใจใหญ่ร่วมกิจกรรมอีกหนึ่งตันย้ำว่าลูกสามถึงสี่โลนะคะในราคาลูกละห้าสิบเก้าแล้วก็ยังมีนาทีทองเหมือนเดิมจ้าเดินซื้อของอยู่ในตลาดเฉยๆอาจได้ทุเรียนไปกินร้อยรางวัลส่วนใครที่มารอคิวร้านแอดนิดยังแจกน้ำอัดลมใหม่ไปกินคลายร้อนกันอีกนะสำหรับใครไม่ทันทุเรียนลูกละห้าสิบเก้าสามารถซื้อกะลานในราคาโลละเจ็ดสิบเก้าได้เลยเด้อสำหรับวันสุดท้ายวันที่ห้ามิถุนายนเจอกันที่ร้านโต๊ดมิ้นเลยจ้าร้านนี้เฮียกะเจเขาเป็นวัยรุ่นทำกินจ้าร่วมกิจกรรมอีกหนึ่งตันย้ำว่าลูกสามถึงสี่โลในราคาห้าสิบเก้าจ้าแล้ววันนี้ก็ยังมีนาทีทองเหมือนเดิมนะคะเดินซื้อผักซื้อหมูอยู่เฉยๆอาจจะได้ทุเรียนไปกินร้อยรางวัลขอทุเรียนห้ามพลาดค่ะสาม สี่ ห้ามิถุนายนหกแปดนี้มากินทุเรียนลูกละห้าสิบเก้ากันเด้อขนาดสามถึงสี่โลเชียวตลาดสุรานารีตลาดใหญ่ใจกลางเมืองโคราชเขาทำถึงธุระ